พี่สิงห์ดำยังค้างอยู่ใช่ไหม
อารมณ์ค้างตั้งนานแล้ว
อ่ารมค้างเดี๋ยวให้พี่สิงห์ดำต่อเลย
เกพี่ผู้พันจอร์ดบอกโฆษณา ผมไม่รู้โฆษณาห้องน้ำ <laughs> นะครับ อ่ะบรรยากาศกำลังตึงๆเครียดๆนะ บรรยากาศนี้ก็ เราน่าจะอยู่ที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์ นะ เห็นเมื่อกี้อารวมก็มาแล้วกองทัพธรรม พรรคสัมมาธิปไตย เมื่อกี้เห็นพี่ทนายนกเขาบอกว่า นักการเมืองมันเลวหมดแหละ พี่กองทัพธรรมไม่รู้สะดุ้งเปล่า <laughs> นะครับ ที่จริงเราน่าจะ ให้โอกาสนะครับ พรรคสัมมาธิปไตยหรือพรรคไทยภักดีนี่เข้าไปบริหารประเทศบ้างนะ นะครับเราจะพึ่งผลักนักการเมืองออกไปจาก ชีวิตเราอะนะเพราะว่าปัจจุบันนี่ คนเราเนี่ยอยู่ด้วย การเมืองนะครับตื่นขึ้นมาก็เจอการเมืองเลย นะครับเมื่อกี้ผมพูดค้างเอาไว้ว่า ยังไม่มีพรรคการเมืองพรรคไหนที่ คิดจะปฏิรูป ประเทศไทย นะครับ จริงๆอย่างจังสักพัก นะครับ ที่จริงตอนตอนปีตอนปีห้าหกนี่ที่เราออกมาต่อสู้นี่ ซึ่ง มันจะเขาเรียกว่าอะไรอะการนิรโทษกรรมสุดซอยถูกไหมครับ
ครับ
การนิรโทษการคัดค้านการนิรโทษกรรมสุดซอย ต่อมาก็มีการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้ง ใช่ไหม
ครับ
นะครับเราก็เราก็ฟังฟังฟังมาตั้งแต่รัฐบาลทหาร นะครับที่ออกมาปกครองประเทศนะครับที่จริงผมไม่ได้ อคติกับรัฐบาลทหารหรือไม่ได้อคติกับพลเอกประยุทธ์นะ นะครับแต่เราเพิ่งคิดขึ้นมาได้ตอนนี้เราออกมาเคลื่อนไหวนี่ ในขณะนั้นที่เราเป็นกาดเป็นกาดอาสาของเพื่อดูแลพี่น้องความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนเนี่ยเราไม่ได้คิดเรื่องนี้ นะครับเราคิดว่าอย่างไรทำอย่างไรให้พี่น้องประชาชนที่มาชุมนุมเนี่ยปลอดภัย พอเราเราเดินออกมาที่จะปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ ในปีหกสิบสามนี่ มีผู้ที่ออกมาบิดเบือน นะครับตั้งกลุ่มขึ้นมาแล้วก็บิดเบือนเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ เราก็เลยออกมาต่อต้านนะครับ ผมตั้งกลุ่มขึ้นมาเป็นศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันเนี่ยชวนพี่น้องประชาชนออกมา ออกมาตอบโต้พวกสามกีบ นะครับมันชุมนุมเราชุมนุมมันไปไหนเราไปด้วยนะครับแล้วเราก็พยายามยื่นหนังสือนะครับ นี่เราพยายามยื่นหนังสือประท้วงกับรัฐบาล รัฐบาลของเราเนี่ยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ รัฐบาลทหาร นะครับเราก็พยายามที่จะยื่นหนังสือเพื่อที่จะ ประท้วง เมื่อกี้พูดถึงวิชาประวัติศาสตร์ใช่ไหมครับ เราก็ยื่นหนังสือนะยื่นหนังสือเพื่อที่จะให้รัฐบาล ดึง วิชาประวัติศาสตร์กลับมาให้ลูกหลานเราของเราได้เรียน นะครับ ผมได้เรียนตั้งแต่ปปสามปสี่นะผมได้เรียนแล้วนะวิชาประวัติศาสตร์ผมรู้ว่าพระนเรศวรพระเจ้าตากสิน
ครับ
นะครับเป็นกู้เป็นผู้กู้ชาติกู้บ้านกู้เมืองนะครับแล้วก็รู้พระมหากษัตริย์หลายๆพระองค์นะครับ นะครับแล้วก็เราก็ออกมาต่อสู้ตอบโต้ จนจนมัน พวกนี้มัน ซอฟลงด้วยการที่เราใช้กฎหมาย นะครับประชาชนอย่างเราเมื่อกี้วิทยานนขก็บอกว่าเราเนี่ยออกมาตอบโต้แม้แต่กับกำลังนะครับเป็น ก่อตั้งกำลังขึ้นมาตอบโต้เขาเรียกว่า เขาเรียกว่า สู้กันนะ นะครับเรามีการปะทะกันหลายครั้ง นะครับรุ่นเราเนี่ยรุ่นรุ่นปีหกสาม หกสี่เนี่ยนะครับ สิ่งที่เราเสียใจที่สุดก็คือการที่พวกนี้ออกมาหมิ่นสถาบันแล้วก็ ออกมาขัดขวางขบวนเสด็จซึ่งสปสนี่เราอยู่ในเหตุการณ์ตลอดนะครับ โยงไปถึงว่าทำไมเราถึงอยากจะปฏิรูปมีพี่น้องประชาชนถามผมว่าเฮ้ยแล้วพวกมึงนี่ต่อสู้กันไปถึงไหนเนี่ย เป้าหมายพวกมึงคืออะไรเนี่ย นะครับเห็นไม่มีใครทำได้เลย นะครับเอาเราก็บอกว่าผมเนี่ยอยากจะปฏิรูปเอาแล้วมึงทำได้เหรอ ผมทำไม่ได้หรอกครับเราเสียคนนี้ทำไม่ได้ เราต้องเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับออกมาร่วมกันปฏิรูปประเทศ นะครับเมื่อวันที่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี่พวก ธรรมศาสตร์เพื่อการชุมนุมเห็นไหมออกมาตอนนั้นเรามาชุมนุมเยอะมาก เป็นเรือนหมื่นเลยนะครับ เป็นเรือนหมื่นเลย พอมีการเรียกร้อง สิบข้อ การปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ มันเปลี่ยนไปคือคนมันหายไปหมดเลยพี่น้องเห็นไหม คนหายไปไม่กี่ไปหมดเลยเหลือไม่กี่คน ที่เราออกมาสวสออกมาแล้วเราเดินชนกับพวกนี้เหลือไม่กี่คนนะนะครับมีสิบกว่าคนเอง ที่เดินชนกันอยู่ตลอดปะทะกันอยู่ตลอด นะครับ พอเขามาเรียกร้อง ปฏิรูปพระมหากษัตริย์เขาไม่ได้ปฏิรูป การเมืองปฏิรูปประเทศ นะครับ ทีนี้เราอยากจะให้เราจะบอกว่าเราจะปฏิรูป การเมือง ปฏิรูปประเทศ ให้มันดีขึ้น นะครับอยากจะเชิญชวนพี่น้องที่ผิดหวัง
ก็แปลว่า คนรุ่นใหม่เรายังมีความหวังกับคนรุ่นใหม่อยู่
เรายังมีความหวังเพราะว่า เขาไม่ได้ออกมาต่อต้านพระมหากษัตริย์ในยุคนั้นจนจนเป็นเรือนหมื่นเรือนแสน
ครับ
มีไม่กี่คนเองนะครับที่เราไปแจ้งความร้อยกว่าคดีเนี่ยคนหนึ่งเป็นสิบสิบคดีนะบางคนนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น คนรุ่นใหม่ ที่มีอยู่เยอะแยะในประเทศไทยที่อยากจะปฏิรูป ประเทศไทย เราก็เชิญชวนเราไม่ได้ผลักบอกว่าเฮ้ยมึงเป็นคนรุ่นใหม่แล้วมึงคือสามกีบไม่ใช่ คนรุ่นใหม่ก็คือ อยากจะปฏิรูปประเทศเหมือนกันแบบเรานี่แหละ
ครับครับ
นะครับ เราเห็นนักการเมือง เห็นไหมครับที่เราไป เราไปหยอดบัตรเราไปกาคะแนนให้ นะครับ ที่เราศรัทธา เห็นไหมทุกวันนี้ มันเป็นรัฐมนตรีเรียบร้อยไปแล้วผสมกับพรรคเพื่อไทยเห็นไหมครับพี่น้อง ใครไปบ้างเมื่อปีหกไปชุมนุมกันนะ นะครับ
อ่า
เนี่ยครับเขาไป
ใครใครไปบ้างฮะเมื่อปีห้าหก โอ้ไปกันหลายคน
เราไปเพื่อที่จะปฏิรูปประเทศใช่ไหมเราไปเพื่อที่จะ ปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งใช่ไหม แล้วมีพี่น้องประชาชนที่ล้มตายเยอะแยะ เห็นไหมครับ ก่อนหน้านี้ก็มีพรรคที่เผาบ้านเผาเมืองเห็นไหมครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยคนที่มาไล่พวกที่โกงกิน พวกที่บอกว่าโกงจำนำข้าวออกมาไล่ ไปผสมพันธุ์กันเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับไปผสมพันธุ์เรียบร้อยแล้วทีนี้เราจะมีความหวังอะไร นะครับนอกจากพี่น้องประชาชนจะต้อง ทำกันเอง นะครับ แล้วก็ พี่น้องเห็นไหม ผม ทำเกี่ยวกับเรื่องมาตราหนึ่งสองนี่ พรรคการเมืองที่เราชื่นชอบ คนที่เราชื่นชอบนี่นะครับ กลับไปเป็นพยาน ให้กับจำเลย เห็นไหมครับ พอเป็นพยานจำเลยผมเราไม่รู้ว่าเขาไปตกลงอะไรกัน นะครับในฐานะที่ผมนี่เป็นพยานจำเลยหรือผมจะให้ใครมาช่วยเป็นพยานให้ผมนี่นะครับ อขอโทษผมไม่ได้เป็นพยานหมายถึงว่าผมเป็นพยาน ฝ่ายโจทก์นะครับใครอยากผมอยากจะให้ใครมาช่วยเป็นพยานให้ผมผมก็ต้องโทรไปก่อน มีการตกลงกันก่อนเดี๋ยวผมจะจ่ายค่ารถให้นะ ใช่ไหม แต่นี่เขาตกลงอะไรกันเรื่องอะไรกัน พอ เป็นพยานเสร็จแล้วไปเป็นรัฐมนตรีผมไม่รู้นะว่าเขาไปตกลงกันคนที่ขยี้ได้ดีกว่าผมนะต้องเป็นโนนนะพี่วัชระเพชรทองนน นะครับ คนที่เปิดประเด็นเรื่องนี้นะครับผมว่าควรจะ มาเปิดประเด็นต่อนะ นะครับ
<laughs>
นั่งอยู่ในนี้ด้วยนะครับน่าจะอธิบายได้ดีกว่าผม
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับพวกเราเป็นประชาชน เป็น ผมนี่พูดไม่เป็นพูดไม่ค่อยเก่งนะครับแต่ว่าผมมาผมต่อยหนัก จัดคนมาที่ติดคุกมาหลายคนแล้วเรื่องการหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับเพราะฉะนั้น เราจะร่วมกันต่อสู้กับ ออกมาต่อสู้กับ พี่น้องคปท.ก็เพราะว่าทางคปท.เนี่ยเขามาทำเรื่อง การ เซฟกระบวนการยุติธรรม นะครับตอนนั้นทักษิณชินวัตรเนี่ยมีคดีมาตราหนึ่งสองด้วยสปสก็เลยออกมาร่วม เราจะไม่ปล่อยให้คปท.โดดเดี่ยวแล้วก็พี่น้องครับอย่าปล่อยให้สปสและกองทัพทำโดดเดี่ยวครับ ก็ วันนี้เดี๋ยวให้เวลากับพี่ตั้มกับผู้พันจอร์จต่อนะครับ ผมก็น่าจะจบแค่นี้ ขอบคุณพี่น้องสปสที่มาจากกรุงเทพด้วยนะนะครับขอบคุณครับ